ครับนี่คือช่องของน้องแสนคำตอนนี้แสนคำ ก็มากินหญ้ากับน้องพาน้องมาเข้าลานโชว์ น้องคำแพง แสนคำเพิ่งไปอาบน้ำมา รอเข้าการโชว์ครับรอฉาก หนูน้องคำแพงเล่นแล้ว เล่นดินแล้ว ข้ามถอยข้าม ข้ามเอ้ยข้ามเอ้ยถอยเลย นี่ถอยมานี่มาเล่นกับน้องเลยเร็วเร็ว กินหญ้า พี่ชายถอนหญ้าน้องคำแพงนอนเล่นครับ <laughs> นี่มีน้องกาละมังมาด้วยวันนี้กาละมังหาย กาละมังสงสัยฟานเขียวเอาไปซ่อนไว้ตอนนี้เลยเครียดหายกาละมังกลัวไม่มีกาละมังกินข้าวครับตอนเย็น เลยเครียด นี่น้องกาละมังกับน้องคำแพงแสนคำ ฮีฮีข้ามข้ามข้ามต้นไม้เขาหักได้ฮีฮีฮี ถอยเลยข้ามเลย ไม่คำแพงไอ้บิ๊กจ่านึกไม่ตัวไม่นะ ดูน้องคำแพงนอนกินเลยครับ <laughs> น้องคำแพงนอนกินหญ้าเลยครับ นี่ครับน้องคำแพงนอนกินหญ้าลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว เตะดินแล้วฮะเตะดิน แสนคำก็เดินกวนอยู่โอ้ยกินกับว่ากิน ยังไม่ใช่นั่น พี่กับน้องหยอกล้อเล่นแล้ว เตะหญ้ากินครับ หญ้ามันสั้นเกินเลยเอาตีนเตะ กิน หญ้ามันสั้น เอาตีนเตะ ให้หญ้ามันสั้น ครับ โอ้มอะเคียวกาละมังกินชวนเดาะเลยบ่ <laughs> หายกาละมังครับ น้องกาละมังหายกาละมังเลย ฟานเขียวเอากาละมังของ น้องกาละมังไปซ่อนไว้ นี่ฮะน้องกาละมังน้องแสนคำอันนี้คือน้องคำแพงน้องของแสนคำเลยครับ เล่นแล้ว ข้ามข้ามข้าม ข้ามถอยน้องคำน้องแสนคำถอยถอยกี่กี่กี่ กี่ นี่เขาล่างมานะไปถูต้นไม้เขาครับต้นไม้เขากำลังปลูก ควานช้างรอเข้าการแสดงครับรอฉาก มันมีโชว์ทุกวันแล้วครับทุกวันนี้มีโชว์แล้วครับ เปิดโชว์แล้ว
ทองคำเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
โอ้ยตอนลูกโป่งเล่นแตกเราก็ แตกแล้ว เหนียวแตก
น้องกินอะไรไปกินด้วย
โอ้ย
น้องคำแพงเอา ขนายแทง
ลูกโป่ง
ขุดเอา
บักเบ้งแม่บักเบ้งแตกแล้ว เอา
น่ารักครับ พี่กับน้องอยู่ด้วยกัน
ลูกพี่น้อง
อ๋อ
อีกสี่ลูกโอ้ห้าลูกโอ้ย อีกห้าลูก
แสนคำถอยหลังไปถูกับน้องคำแพงแล้วครับเอาถูแล้วเอาเล่นแล้วเล่นแล้ว
อีกสี่ลูก เนี่ย
แน่แน่แน่ วาลากีมึงซอได้เนี่ยอาราบัลเลย
โอ้ตามาทำไม
มา นี่ใส่นี่ใส่ บึนนี่ได้บึนนุไอ้จู้เวอร์ละวาย แสนคำได้พ่อครับ
แล้ว สู้สู้อีกสี่ลูก ทำไม สี่ลูกสุดท้าย เมียนบ่สู้ เมียนบ่สู้
ถูน้องเอาเนื้อถูเอาเนื้อตัวถูน้องเล่นแล้วครับแสนคำกับน้องคำแพง ถอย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 ต้นไม้เขาปลูกเด่นถอยเลย ถอยเลยคำถอยเลยน้องคำแพงด้วยถอยถอย ถอยเร็ว นั่งเกือดได้ขี่ ถอยเลยคำเอ้ย
โอ้ คนเอาปนเพลงลงเลยขึ้นมาแล้วเหลืออีกสองลูก
ครับ กินหญ้า น้องคำแพงไปทำต้นไม้เขาเด้อ ระวังเขาด่าเด้อน้องคำแพง
เสียงปรบมือกับน้องทองคำด้วยครับท่านผู้ชมครับ สร้างแขนสร้างแขน เหลือสองลูกโมโหไม่หมดเลย เสียดายเสียดาย
ตอนนี้ก็โชว์เสร็จแล้วครับเราเดินกลับบ้าน แสนคำกับน้องคำแพงเดินกลับบ้านครับ บ้านอยู่ประมาณโลนึงครับเดินไปเดินมาเกือบ2 โล มาลานแสดง น้องแสนคำกับน้องคำแพง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ข่าวไปยัง เจ้าของช้างนะครับเน้นเจ้าของช้างกลุ่มช้างแสดง ให้ท่านมาลงนามในตัวสัญญา ได้ตั้งแต่บัดนี้ไปนะครับ
เดินกลับบ้าน พี่กับน้องเดินกลับบ้านแล้วครับ น้องคำแพงเดินก่อน น้องคำแพงเดินก่อน น้องแสนคำเดินตามหลัง โชว์จบแล้ว
ขอประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของช้างแสดงนะครับ ได้มาลงนามสัญญาที่สำนักงานศูนย์คชศึกษาตั้งแต่บัดนี้นะครับ การตรวจเอกสารเรียบร้อยนะครับ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของช้างกลุ่มช้างแสดง มาลงนามในสัญญานะครับ
ลักเอาโลดครับ นั่นบ่มีเจ้าของ แก่เอาไปเลยช้างน่ะ เฮ้ย นี่ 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 มา มา นี่ ย่างเร็วๆ ย่างให้ทันน้องนี่ อุ๊ย อุ๊ย นี่ครับ เดินกลับบ้านแล้ว <coughs> โอ้ย ไอ เฮ้ย โน่น น้องคำแพงเดินไปก่อน น้องแสนคำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามน้องแสนคำกับน้องคำแพงด้วยครับ สวัสดีครับ